อันนี้ก็เอา เนื้อออกเอาน้ำออกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเชื่อมนะคะ เชื่อมตอนนี้เอา พามาดูมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ตอนนี้เตรียมต้มเอาน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่านะคะ พอแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย เติมไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เดือดนะคะ เพิ่งเริ่ม น่าทานไหมคะ มะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ปิดไฟนะคะ ตอนนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยและเติมเกลือนิดนึงนะคะ เติมเกลือนิดนึง ก็จะผิดกฎ ของ steam นะคะ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ
แข็งนะคะรสก็จะออกหวานๆ เค็มๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น น้ำที่สีของผลไม้ที่ยังไม่สุกดี
เพราะว่าน้ำยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห เชื่อมมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ พอต้มได้ที่เนื้อมันก็จะเละหน่อยนะคะ แล้วก็จะเหนียวนะคะ เหนียวได้ที่นะคะ นี่
แข็งนะคะรสก็จะออกหวานๆ เค็มๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น น้ำที่สีของผลไม้ที่ยังไม่สุกดี
มันจะใสนะคะ ถ้าเราจะเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหแก้วก็ได้นะคะ เหมือนมะพร้าวแก้วนะคะ น่าทานมาก ก็จะผิดกฎ ของ steam นะคะ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะค่ะ แต่ตอนนี้น้ำยังลดไม่หมดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ต้มนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดก็จะ ผิดกฎผิดเกณฑ์อีกนะคะ ก็จะยังดูไหมในช่วงที่ยังไม่ต้มนะคะ ใส่น้ำตาล นี่มีกลิ่นหอมใบเตยออกมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราได้ มะม่วงหาวมะนาวสดมะนาวโหไอที่มีสีนะคะ ที่เตรียมทำผลไม้เชื่อมค่ะ
อันนี้ก็คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหที่เราต้มได้นะคะ ซึ่งถ้าเรามี
ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยและเติมเกลือนิดนึงนะคะ เติมเกลือนิดนึง พวกนี้ออกก่อน เอาใบเตยออกก่อนนะคะ เนื้อสวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะก็จะ จากที่เราแกะเม็ดนะคะ ล้างเกลือล้างน้ำหลายรอบนะคะ สีมันก็จะออกขาว เวลาได้น้ำผลไม้มันก็จะสีไม่สวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะก็จะ จากที่เราแกะเม็ดนะคะ ล้างเกลือล้างน้ำหลายรอบนะคะ สีมันก็จะออกขาว เวลาได้น้ำผลไม้มันก็จะสีไม่ อันนี้ก็เอา เนื้อออกเอาน้ำออกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเชื่อมนะคะ เชื่อมตอนนี้เอา มา สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาใบเตยออกนะคะ เอาใบเตยออก ทีนี้เราจะเห็นว่า อันนี้ก็เอา เนื้อออกเอาน้ำออกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเชื่อมนะคะ เชื่อมตอนนี้เอา มา สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาใบเตยออกนะคะ เอาใบเตยออก ทีนี้เราจะเห็นว่า
แช่เย็น แล้วก็ใส่น้ำ
มีสุกนะคะที่มีลูกสุกนะคะ สีมันจะเข้มนะคะ เวลาต้มน้ำมาเป็นน้ำผลไม้มันก็จะสีสวยนะคะ ออกแดงสวย ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยและเติมเกลือนิดนึงนะคะ เติมเกลือนิดนึง
ดีนะคะ
อันนี้คือเชื่อมแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ น่าทานไหม พอต้มได้ที่เนื้อมันก็จะเละหน่อยนะคะ แล้วก็จะเหนียวนะคะ เหนียวได้ที่นะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการ
ลูกดิบเยอะสีมันจะไม่สวยนะคะ น้ำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือน้ำของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ถ้าเรานำไปแช่เย็นนะคะนำไป
สวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย เติมไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เดือดนะคะ เพิ่งเริ่มเปื่อยยุ่ยอย่างนี้นะคะ เพราะเวลาเชื่อมจะได้เชื่อมง่ายนะคะ
ดีนะคะ
อันนี้คือเชื่อมแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ น่าทานไหมคะ แต่ตอนนี้น้ำยังลดไม่หมดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ที่เราต้มนานนะเพราะอะไร เพราะเราต้องการต้มให้เนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห มันเปื่อยยุ่ยอย่างนี้นะคะ สวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะสวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะเดี๋ยวถ้าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการเดี๋ยวถ้าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นค่ะ แต่ตอนนี้น้ำยังลดไม่หมดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็จะเชื่อมต่อค่ะ เตรียมเชื่อมต่อนะคะ พามาดูมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ตอนนี้เตรียมต้มเอาน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่านะคะพอได้ดื่ม หน้าร้อนอย่างนี้เหมาะมากเลยค่ะเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้มได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาลงเดี๋ยวถ้าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการ
แช่เย็น แล้วก็ใส่น้ำ
พอต้มได้ที่เนื้อมันก็จะเละหน่อยนะคะแล้วก็จะเหนียวนะคะ เหนียวได้ที่นะคะ นี่ ต้มนะคะเพราะว่าถ้าเดือดก็จะ ผิดกฎผิดเกณฑ์อีกนะคะก็จะยังดูไหมในช่วงที่ยังไม่ต้มนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ใบเตยนะคะตอน
แช่เย็น แล้วก็ใส่น้ำ
นี้มีกลิ่นหอมใบเตยออกมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราได้ มะม่วงหาวมะนาวสดมะนาวโหไอที่มีสีนะคะที่ ก็จะผิดกฎ ของสตรีมนะคะ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะอันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนเพราะว่า ถ้าต้มให้เดือดแล้วก็จะไม่กล้าถ่ายลงนะคะ ถ่ายลงคลิปไม่ได้นะคะถ้าเดือดผุดๆมากๆนี้นะคะก็จะผิดกฎ ของสตรีมนะคะ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะพวกนี้ออกก่อน เอาใบเตยออกก่อนนะคะ เนื้อ พามาดูมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ตอนนี้เตรียมต้มเอาน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่านะคะ พอใส่ เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ตอนค่ะ แต่ตอนนี้น้ำยังลดไม่หมดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่ น่าทานไหมคะ มะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ปิดไฟนะคะ ตอนนี้ มันจะใสนะคะ ถ้าเราจะเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหแก้วก็ได้นะคะ เหมือนมะพร้าวแก้วนะคะ น่าทานมากค่ะ แต่ตอนนี้น้ำยังลดไม่หมดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พอต้มได้ที่เนื้อมันก็จะเละหน่อยนะคะ แล้วก็จะเหนียวนะคะ เหนียวได้